Fleet Telematics Service เชื่อมการขับเคลื่อนธุรกิจ เพิ่มกำไรด้วยความปลอดภัยสูงสุด Fleet Telematics Service คือบริการสำหรับผู้ประกอบการ เพื่อติดตามตำแหน่งของรถเชื่อมต่อสถานะแบบเรียลไทม์และดูแลพฤติกรรมการขับขี่ เพื่อการบริหารจัดการให้มีประสิทธิภาพสูงสุด
ก็เป็นธุรกิจโรงน้ำแข็งค่ะ
สุรินทร์บุรีรัมย์ ศรีสะเกษอุบล
ขอนแก่น อุดร เลยหนองบัวลำพู โคราช ถ้ารวมๆของอีสานก็ประมาณเก้าร้อยกว่าคัน
มีคู่แข่งเยอะเยอะมากนะถือว่าแข่งขันสูงมากสำหรับโรงน้ำแข็ง
ก็ เยอะมาก
เรื่องราคานี่จะ เป็นอันดับอันดับสองใครไปถึงก่อนเขาก็จะเอากับเจ้าแรกเยอะกว่าเจ้าเจ้าที่สองเจ้าที่สาม โรงหนึ่งก็ประมาณ ร้อย ร้อยห้าสิบตันถึงสองร้อยตัน
เราประสบปัญหาในเรื่องของค่าน้ำมันหรือว่าอุบัติเหตุที่เกิดขึ้น หรือว่าพฤติกรรมการขับของของคนขับเองอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะมีลูกค้าโทรมาสอบถามบ้างว่าอ่ะทำไมเวลานี้รถน้ำแข็งยังมาไม่ถึงสักทีอยู่ตรงไหนหรือเปล่าอะไรเงี้ยค่ะ เวลาเราโทรหาคนขับ คนขับก็จะบอกว่าถึงตรงนี้แล้วถึงตรงนี้แล้วแต่ในความเป็นจริงคือมันมันไม่ใช่ มันก็เลยเป็นจุดหนึ่งที่ทำให้ ให้เราเริ่มใช้ระบบตัว จี พี เอส ด้วย ในในตัวระบบขนส่งก็คือพื้นที่ของโรงงานเราจะใกล้ๆกันหรือว่าแต่ละโรงงานจะค่อนข้างใกล้กันมันทำให้เรารู้ว่าอ่ะพื้นที่ที่เราขายบริเวณนี้นะมีเส้นทางไหนบ้างที่ทับซ้อนกันบ้างเราก็เอาตัวระบบนี้มามาจับแล้วก็มา มาดูมาวิเคราะห์แล้วก็เหมือนตัดเส้นทางหรือกระชับพื้นที่ให้การขายมีประสิทธิภาพมากขึ้นแล้วก็กลับโรงงานได้ตรงตามเวลาที่ทางโรงงานกำหนด
สำหรับสำหรับเรื่องต้นทุนค่าน้ำมันนะครับก็มันจะ การที่คนขับเราขับรถขับรถช้าลงเนี่ยมันจะให้อัตราการสิ้นเปลืองของน้ำมันเนี่ยมันมันลดน้อยลงอย่างหนึ่งลิตรเนี่ยวิ่งได้ ห้าถึงหก กิโลเนี่ยแต่พอเราใช้ระบบนี้เข้ามาควบคุมพฤติกรรมของคนขับเนี่ยให้ขับรถได้แบบขับรถดีมีมาตรฐานมากขึ้นทั้งอัตราการเร่งเครื่องความเร็วแล้วก็พฤติกรรมของคนขับอะไรหลายๆอย่างอย่างการจอดรถแช่ โดยโดยไม่ดับเครื่องอันนี้นี่ก็เป็นปัญหาหลักของต้นทุนค่าน้ำมันเหมือนกันแต่พอมีระบบนี้มาควบคุมมันก็ ทำให้การสิ้นเปลืองน้ำมันเนี่ยมันก็ น้อยลง
อุบัติเหตุที่เกิดก็ค่อนข้างน้อย
รถบรรทุกขี่ด้วยความเร็วร้อยกิโลเมตรเนี่ยเวลาเกิดอุบัติเหตุมันมันเสียหายหนักมาก
แต่พอเรากำหนดใช้ความเร็วที่ เจ็ดสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง อุบัติเหตุก็น้อยลงหรือว่าการขับขี่ก็จะปลอดภัยมากขึ้นค่ะ
ตัวระบบเนี่ยมันจะทำมันจะออกแบบมาให้เลยมันจะเป็นสรุปข้อมูลรายวันว่า วันนี้ วันนี้คนขับคนขับรถเนี่ยเขาขี่ด้วยความเร็วที่เท่าไหร่ดูได้เป็นรายคันได้เลย หรือว่าจะดูทีเดียวทั้งทุกทุกคันเลยก็ได้
เพราะว่าถ้าเป็นเจ้าเล็กๆโปรแกรมเขาระบบเขาไม่สามารถรองรับจำนวนรถที่มากของเราได้
เป็นเป็นร้อยร้อยคันได้
ลูกค้าประทับใจมากขึ้น ถามว่าประทับใจมากขึ้นในส่วนไหนคือเรื่องทั้ง ความเร็วบนท้องถนนหรือการบริการที่แม่นยำมากขึ้น ไปส่งลูกค้าได้ตรงตามเวลามากขึ้นอย่างเงี้ยค่ะ ดีต่อคนขับหรือพนักงานยังไง หนึ่ง เขาก็ทำให้เขารู้ว่าการขับรถที่มีคุณภาพเป็นแบบไหน แล้วก็ทำให้เขาแบบเหมือนประหยัดค่าน้ำมัน แล้วก็ได้แบบประมาณว่าโบนัสอะไรเล็กๆน้อยๆตอบแทนจากโรงงานอย่างเงี้ยค่ะ บางท่านอาจจะมองว่ามันมันสิ้นเปลืองอ่าแต่ของเราเห็นว่ามันคุ้มค่า เพราะว่ามันมันให้ผลตอบแทนที่ที่มากกว่าที่ ที่เราเสียไปอย่างเงี้ยค่ะ
สำหรับวันหนึ่งมันก็ตกประมาณ ไม่กี่ไม่กี่สิบบาทต่อคันนะครับแต่ถ้าเกิดว่าเราเราจ้างพนักงานคนหนึ่งก็ค่าแรงวันหนึ่งก็สามร้อยแล้วคุ้มคุ้มค่ากับการลงทุนครับ
ระบบ Fleet Telematics Service ช่วยเพิ่มประสิทธิภาพการบริหารธุรกิจถึง สาม ด้าน หนึ่ง ประหยัดเวลามากขึ้น ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ สอง ลดต้นทุนค่าน้ำมัน สิบเปอร์เซ็นต์ สาม ยกระดับคุณภาพ เพิ่มมูลค่าสินค้าถึง สิบเปอร์เซ็นต์
รู้สึกว่า ง่ายง่ายดีค่ะ ก็คือมันมีตัว report อะไรที่อธิบายได้แบบชัดเจนเลยค่ะ อันนี้จะแสดงข้อมูลว่า วันนี้มีคนขับ คนไหนที่ระบุตัวตนให้เราบ้าง เราก็จะมาดูว่ารถคันนี้ใช้ความเร็วสูงสุดที่เท่าไหร่ ความเร็วเกินกำหนดกี่ครั้ง ออกตัวกระชากมีไหม เขาก็จะออกมาให้เรา รู้เลยค่ะ ตัวรายงานมันก็จะประเมินพฤติกรรมคนขับให้ได้ด้วยนะคะ ว่าคนขับ คนนี้ ขับดีไหมอย่างเงี้ยค่ะ ตอนติดจะมีอุบัติเหตุทุกเดือนเดือนละหนึ่งครั้งค่ะ แต่หลังจากติดมาก็คือหกเดือนจะมีครั้งหนึ่งเขาจะโหลดรายงานออกมาแล้วก็ปริ้นแนบกับสลิปเงินเดือนให้คนขับเลยค่ะ แล้วทีนี้ผู้บริหารเขาก็จะนั่งอ่านดูไปเรื่อยๆค่ะ
ตัวระบบเนี่ยมันจะมันมันจะช่วยเราในการควบคุมอะไรหลายๆอย่างทำให้เราทำงานได้ง่ายขึ้นทำงานได้สะดวกมากขึ้น และมันควบคุมมาตรฐานได้
ค่ะก็อยากจะขอเชิญชวนทุกๆคนหรือว่าธุรกิจที่ใช้รถในการขนส่งในการคมนาคมได้มาทดลองใช้ติดตัวระบบนี้ค่ะ
Fleet Telematics Service พร้อมใช้งานสำหรับ Hilux Revo ใหม่ Fortuner ใหม่ และจะพร้อมใช้ในรุ่นอื่นๆ เร็วๆนี้ วิธีสมัครใช้บริการเพียง สาม ขั้นตอน หนึ่ง กรอกใบสมัคร สอง ชำระค่าบริการ สาม รอรับ Master User ไอ ดี และ Password ทางอีเมล ใช้งานได้ทันทีผ่าน ดับเบิลยู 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 ดอท Toyota เอฟ ที เอส ดอท คอม หรือแอป เอฟ ที เอส by Toyota Fleet Telematics Service จาก Toyota เชื่อมการขับเคลื่อนธุรกิจ เพิ่มกำไรด้วยความปลอดภัยสูงสุด